อ่ะ ถัดมาเซตถัดมาของ Trundle ใช่ไหม
อืมใช่
Face of the Old Ones เมื่อเริ่ม turn ถ้าเราเห็นการ์ด cost 8บนมือหรือบนสนามเราจะได้รับ mana gem ใน turn นี้ ผมว่าตัวเนี้ยก็ดีกว่าเสาโทเทมนะ เพราะมันลงได้ง่ายกว่าการ์ดต่อไป
จริงๆมันมี
Troll Scavenger บอกว่าเมื่อมัน summon ออกมา ถ้าเราเห็นการ์ด cost 8เหมือนเดิม จะได้รับบวก3 attack บวก3 4 3 2 ได้ 4 3 โอ้โห โคตรแรงเลย ถัดมา Troll Ravager
ไปเจอ
เมื่อมัน summon ออกมา ถ้ามีบิโฮมันจะได้ Regeneration มีรีเลือดเมื่อเริ่ม turn ซึ่ง stat 4 ได้ 3 5 เลือดเยอะมากนะครับ value อยู่ ถัดมาไปสุดท้ายอุสกาปะอัสกา
ออสการ์อุสการ์ได้หมดอะแล้วแต่สำเนียง
อัสกา the Ancient มี Challenge 877 มี Regeneration ด้วยครับ โคตรดี คือถ้า Challenge มาเราเลือดลด เริ่ม turn เลือดกลับมาเต็ม โคตรดี ถัดมา Troll Chant ให้เพื่อนได้บวกเลือด 2 แล้วก็ให้อีกฝั่งลบเลือด 2โอ้ยแล้วเป็น burst ด้วยนะ เป็น burst น่าสนใจคือมันเป็น
ใช่มันคือ combat spell มันคือ
burst
combat spell ที่ดีมากๆอะ save เพื่อน
หรือบางที save ชีวิตตัวเองได้ด้วย เอามาฆ่าพวก quick attack ได้ดีเลย
คือเราไม่จะสองตัวเนี้ยไม่จำเป็นต้องสู้กันนะครับคือเพื่อนของเราตัวหนึ่งอะสู้คนอื่นอยู่และอีกคนหนึ่งที่ตีเข้าเลือดเราอะเราไปลบ attack เขาก็ได้
Call the Wild สำหรับการ์ด
อืม
4 ใบของเรา จัว เยติ โปโล เอลนุก แล้วก็สับ
ที่เหลือกลับเข้า deck ผมเห็นประโยชน์มันใน deck โปโลอะที่เหลือคือเอ้ยโปโลกับเยติอะเอลนักนี่ช่างมันเถอะ
เอลนุกนี่ตัวใหม่ เอลนุกไม่ใช่ตัวใหม่ครับ ร้องไห้จัดๆเลยเอลนุกเป็นตัวใหม่ มึงต้องจืดจางขนาดไหน
<chuckles>
ขนาดที่ไม่มีคนรู้จัก เอลนุกคือไอตัวนี้ครับเนี่ยมันเขียนอยู่เอลนุก
คือ
กับมันเล่นกับตัวนี้ เอลนุกตัวเนี้ย มันจะ summon เอลนุกที่อยู่ top deck 6ใบ แล้วก็สับ deck ก็คือเป็นสายเอลนุกแล้วเรียกเอลนุกมาเรื่อยๆ ใบเนี้ยมันเคยเป็น top 12 หรือ top 10นั่นแหละ พี่หมูจำได้ว่ากี่ใบ beta พี่หมูจะเล่น beta ป่าวะ
top 6 top อ๋อ beta
เบต้า top 10
top
top 10ใช่
top
10 อันนี้คือโดน nerf ด้วยนะ
ตอนนี้เหลือ top
โดน nerf เหลือ 6 นะครับ
มี top 6
Control War Mother กำลังจะกลับมา ไม่น่าใช่ control นะ น่าจะเป็น midrange War Mother เพราะดูจาก unit อะเล่นเป็น midrange ไปเลยอะเล่นได้ Trundle เป็น 5 mana 4 6 มี Regeneration จริงๆมีคนถามผมว่าอยากรอดูว่าพี่จะบอกว่ามันห่วยเหมือนแกงแพงหรือเปล่า ซึ่ง
โอ้โห
แค่ผมเห็น stat ผมก็รู้สึกว่าไม่ห่วยแล้วครับ
<laughs>
คือแกงแพงอะเลือดมัน 5 ไง แต่อันเนี้ยเลือดมัน 6 แล้วก็มี Regeneration ด้วย เออ มันบอกว่าเมื่อมัน summon มันจะ create Ice Pillar ขึ้นในมือเสาหินนะครับ แล้วก็ถ้ามันจะเอาเวลก็คือมันเห็น Ice Pillar แค่นั้นนะง่ายมาก การเอาเวลของมันง่ายมาก แต่ก็ต้องลง Ice Pillar ลงไป Ice Pillar บอกว่าถ้าเราเล่นมันแล้วอะ refill 8 mana ก็เหมือนเล่นฟรี
ก็คือต้องแค่ถึง max mana 8ก่อนอะเพราะว่ามันเป็น
แล้ว
unit อืม
เล่นมันเสร็จปุ๊บเราก็ได้8 mana คืน Play หรือว่าเริ่มต้นจะให้อีกฝั่งเนี่ย ที่เป็นศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดได้ติด vulnerable คล้ายๆกับไอตัวฝั่ง Bilgewater
แต่อันนี้เป็นชั่วคราวอันนั้นไปค้างคืนตลอดไป
อันนี้ this round
แต่ว่ายิงทุกราวถ้าตราบเท่าที่มันยังไม่ตายนะ
มันก็จะโดนเรื่อยๆ
ใช่
ซึ่งมันตายแน่ๆอ่ะเพราะว่าตัวเสามี vulnerable 2-3 turn ก็ต้องตายอะ
เลือด8มันเคาะไปดิ
แต่ว่าเสาก็มีเทคอย่างหนึ่งก็คือ vulnerable คือมาตีเสาได้แบบพังแม่งเสา
ยกเว้นว่าคุณจะ Battle Fury ใส่เสาอะเขาก็จะคิดนานหน่อยว่าจะพังมันยังไง เสาอะ 82
One for all เสากำหมัด
82
น่าสนใจอยู่นะ ทีนี้ Trundle ที่ level up ครับ บอกว่าเมื่อมัน summon เนี่ยได้ Ice Pillar ก็คือเหมือนแบบ ถ้าสมมติว่ามี Trundle ที่ถูกดึงออกมาจาก trace ถ้าออกมาจาก
เทคถ้ามันหายไปหรือว่า
trace มันก็จะได้ Ice Pillar อีกอันหนึ่งใช่ปะล่ะ
ใช่
82 ใช่ใช่
Ice <laughs> Pillar หลายๆอัน Oh my god บอกว่าเมื่อโจมตีจะได้รับพลังโจมตีบวก1ตามจำนวนการ์ดคอร์ส8ที่เห็นบนมือหรือบนสนามที่เราเห็นอยู่
โน้ตไว้ว่ามันเป็น grant นะ
ตลอดกาลนะเพื่อน
อ๋อตลอดกาลตลอดกาลและนาน turn และมีตีทะลุด้วยครับ แน่นอนอยู่แล้วว่ามันต้องมี
ตลอดกาล ตลอดกาลนานเท่าไหร่
เสา Battle Fury
<laughs> ดีนะ ดีนะ ก็ stat value โคตรนะครับ เลือด 7 Attack 5 โคตร value
อ่ะจริงๆนะถ้าคุณจะ Battle Fury เสาอะ Battle Fury Trundle เถอะ
<laughs> ปล่อยเสาไปเถอะ
โอเค
เดี๋ยวพี่จะ Battle Fury ใส่ Ice Pillar ทำไมวะ
ถ้ามีเสาอะมันแปลว่าเรามี Trundle แล้ว
What the fuck
ใช่
ตัวข้างๆมันก็อัลกาอัลเกอร์ อูลูกะถ้าเราเห็นการ์ด cost 8ขึ้นไปจะให้เพื่อนได้ตีทะลุและ regeneration เสา
ใช่
เลือด 8 มี regeneration แถมมีตีทะลุ
มันไม่น่าพังแล้วนะ
attack 0มัน คือ attack 0มัน
เออ
ไม่มีตีทะลุไปก็ช่างมันเถอะ แต่ว่า
ได้ครับได้นี่คือที่ผมพูดอยู่นี่ไงว่าได้
พังยาก เสา regen
แต่มี generation แบบอืม
ดีนะ ดีนะ
<laughs> ดี
ก็คือดีอ่ะ ดีเลยอ่ะ มีตีทะลุกับมี regeneration
มันดูตลกแต่ถ้าเรามีเสาถาวรผมว่าดีอ่ะ
โหด deck control เล่นยากเลยนะ ถ้าไม่ใช่ control แบบ Shadow Eye ที่ล้างทั้งบอร์ดอะพี่แต่ว่าแค่มีการ์ดคอร์ส8อยู่บนมือก็พอแล้ว แต่มันจะมีจุดอ่อนอย่างหนึ่งก็คือจะทำให้อีกฝั่งรู้ว่าเรามีการ์ดคอร์ส8กี่ใบบนมือ
อ๋อใช่ใช่แต่โอ้ให้รู้ไปเถอะ
เออ รู้หน่อยก็ได้
อืมไม่แต่ว่า Ice Pillar ของมันอ่ะมันถือว่ามัน Ice Pillar มันก็ cost 8อยู่แล้วนะคือยังไง Trundle อ่ะถ้าลงมาปุ๊บยังไงมันก็ได้บวกแน่ๆแหละ อืม
มันโชว์อยู่แล้วอ่ะเข้าใจปะ
ก็เอาเป็นว่า Trundle เนี่ย อย่างน้อย up level เสร็จปุ๊บ Attack เป็น 6 แน่นอน
แน่นอน
ก็คือเป็น 5 6 7 แบบ 100%ถ้าการ์ดคอร์ส8โดนลดคอร์สจะนับไหม ไม่นับดิ
LOR นับ visual ครับ ก็คือในขณะนั้นนะเห็นอะไร นับคอร์สมานานั้นครับ เพราะ
ตอนนั้นเนี่ยไหมณตอนนั้น
ใช่ Remembrance ไล่ตอนไล่6แต่มี unit ของเราตายในขณะ
ก็เหลือห้า
ที่กูไล่ไปแล้วนะ กูใช้จ่าย
เด้อ
mana ไปแล้ว6นะ แต่คือกูมี unit ตาย ไม่ trigger ความสามารถ Mageseeker นะครับ
ใช่ใช่ใช่นี่นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆที่เราเห็นชัดก็คือถ้าสมมติว่า Remembrance เนี่ยเรามีอยู่บนมือ แต่ Remembrance เราเห็น unit ตายหนึ่งตัว แล้วกลายเป็นคอร์ส5ใช้คอร์ส5เสร็จปุ๊บ Mageseeker ไม่ trigger
เสาหกใบแล้วคุณจะชนะยังไงวะ
Maziker จะไม่ส่งผล ไอ้พวกเนี้ยที่บอกว่าต้อง cast 6 cost spell เนี่ย ไม่ส่งผล
ไอซ์
อ่ะ เรามาดูการ์ดต่อมาครับ
อ่า
Ice Quake เป็นใบเดียวที่กู underrate มากเลย
Trundle's Ice Quake อันนี้เฮ้ยมันเหมือนการเลนเลยอ่ะ มันเหมือนการเลนในเวอร์ชั่นคนป่าฤดูหนาวอ่ะ คือแบบ cost ของการ์ดเวทมนต์ประจำตัวมันก็เป็น8อ่ะ
อืม
ห้าแปดเออ
อ๋อเออตัว mana มันก็เท่ากัน
เออ
เออ
การ์ดเวทมันก็เท่ากัน
เขาก็บอกอยู่ว่าเดมาเซียจะเอาอะไรไปสู้เนี่ย <laughs> อย่างยาก เขาบอกว่าให้ unit ทุกตัวเนี่ยลบ3 attack ใน turn นี้และ deal 3 damage ใส่ unit ทุกตัว มันเหมือนกับการลดทั้งเลือดและลดทั้ง attack นะคล้ายๆ
อ่า มีข้อเปรียบเทียบมีข้อเปรียบเทียบคือAvalanche
คล้ายๆ
จ่าย mana ครึ่งเดียวแต่ทำ2 damage
คืองี้กูมีแนวคิดอย่างงี้
อืม
คือ ปกติใช่ไหมมึงตีกัน
อืม
สาม attack อะ
อืม
มึงทำ3 damage อยู่แล้ว มันไม่เส้น
อ๋อคือพี่หมายถึงว่าจริงๆแล้วอ่ะการลด attack มันก็
ไม่ได้ช่วย
วอร์มาเธอร์ไม่ติด play ครับไม่ติดไม่ติด
เพราะบางทีเราอาจจะไปบล็อกอยู่แล้วแต่ว่าเอาจริงๆคิดว่า
ติด summon
ข้อดีของการลด3 attack ดีตรงที่ในกรณีที่ เรา สู้เขายากหรือแบบเราอาจจะใส่เป็น tech card ห้อยไว้ใบหนึ่ง แต่มันก็มีใบที่ดีกว่าการจะมาใช้ Ice Quake อยู่ดีนะ
อ่าแต่ว่า ถ้าไม่ติดว่ามัน8 mana ผมคิดท่าตลกตลกกับ Reckoning ออกแต่ว่า
อีกแล้วเหรอ
มัน <laughs>
มัน
แต่ว่ามัน8 mana มันไม่มีทางทำได้อะ8 บวก6มันได้14อ่ะ
คือ ถ้าอย่างนั้นเอาเทคสาม เอาเทคสามเลือดออกกูขอแค่4 mana ได้ไหม
พี่จะเอาดิว3อย่างเดียว
เอาลบสามอย่างเดียวลบสาม
<laughs> ดีเกินดีเกินอันนั้นดีเกิน
damage ออล -3 damage all area คืออย่างนั้นได้กูไม่ซีเรียส
ออกหมายถึงว่าเอาแค่ลบ3 damage เฉยๆไม่ต้องเอา deal 3 damage นะ
ไม่แต่ว่าเราถ้าเรามองในแง่ยืดหยุ่นใช่ไหมล่ะว่าถ้าเราใช้ใบนี้ปุ๊บเราปล่อยเขาตีเข้าหน้าเราเลยก็ได้เราไม่เจ็บอะไรอย่างเงี้ยมันก็ลด damage ได้potentially 18 damage
อืม
อืม
มันใช้แนวยืดหยุ่นได้
น่าจะเอามาใช้เป็นฝั่งตั้งรับมากกว่านะผมว่า
ว่าจะยิง3หรือจะลบ3
ไม่เชิงเอามาเป็นฝั่งโจมตีเพราะว่าเราโดนลด
อืม
attack ด้วย ดีกับตัว regen หรือเปล่ามันดีกับตัว regen อยู่แล้วครับเพราะว่าตัว regen โดนไปมันก็ regen ขึ้นมาอยู่ดีเพราะว่าไอ้ Sunset นี่มันก็เป็นตัว regen หมดเลย
ลด attack ให้ Nautilus Fear สัตว์หน้ายังไงล่ะ
แล้วก็ใช่
เราจะลด Trundle อีกแล้ว
<laughs> Nautilus อีกแล้ว
เรือดีกว่าไหมเอาเรือดีกว่าไหมลด2 attack ก็ได้เนี่ย เรือก็ได้ น้อยกว่านิดนึงแต่มองถึงภาพเวลาที่เจอ aggro อยู่นะแต่เจอ aggro 8 mana นี่น่าจะไม่ทันได้ใช้อะ
ไม่ทันไม่อย่างเร็วก็ turn 5
ไม่ทันได้ใช้แน่นอน
ซึ่งในกรณีนั้นผมจะแนะนำให้ใช้ Avalanche
ยังไง Avalanche ก็ดีกว่าถ้ากรณีที่ Trundle ยืนอยู่แล้วมันกลายเป็น Ice Quake อะผมรู้สึกว่ามันเป็นการ์ดที่ไม่ได้มี Impact อะไรเลยนะ
ใช่ไงก็ถึงบอกไงว่า
มันอาจจะมีสถานการณ์ที่เอาเงี้ยถ้าได้จาก Trundle เนี่ยเราอาจจะมองหาสถานการณ์ที่ใช้มันได้แต่ถ้าถามว่าใส่ deck ไหมผมไม่ใส่อะไรเงี้ย
ไม่ใส่หนัก
ไม่ใส่ใช่ถูก
ที่เขาให้แปะเพราะว่า Trundle level up หรือตัวอื่นจะได้เห็นได้รับเอฟเฟกต์กัน จริงๆให้แปะเพราะบีโฮแหละครับ
มันเป็นบีโฮครับก็บอกแล้วว่าถ้าเกิดได้จาก
ให้แปะเพราะบีโฮ
Trundle ไงลง Trundle แล้วได้ Trundle มาที่สองแล้วมันกลายเป็นแปดอย่างเงี้ยผมโอเคก็คงจะมีโอกาสได้ใช้แล้วถึงไม่ได้ใช้มันก็เป็นบีโฮ
ก็ดีแหละก็ คือคิดว่าสิ่งที่ Riot ต้องการก็คือต้องการให้ spell ประจำตัว Trundle มันเป็นอะไรที่บีโฮได้ก็ต้องเป็นคอร์ส8ขึ้นไป ซึ่งออกมาเป็นใบที่ไม่แย่นะ
มึงเอา มึงเอาอีอันเอาอีอันข้างล่างอ่ะเอาไออันข้างล่างไปเป็นมาแปดก็ได้
เนี่ยจริงๆอ่ะไอใบที่ได้เจ็ดอ่ะถ้ามันไล่แปดจะเทพมากอ่ะ
พี่แต่ใบนี้มันโหดเกิน ไม่ใบนี้ตอน อ่ะมาเรามาดูใบนี้กันครับ
เออ
Revitalizing
Revitalizing
Revitalizing Raw เอา unit ที่อยู่บนมือ โชว์กูมีใบนี้แล้วก็ฮิว พี่นี่มันฉับพลันอาหารยังชีพปะวะ
ไอ้นี่มัน
ของจูไดปะวะ
โชว์ unit อย่างนี้แล้วฮิวอย่างนี้นี่มันประมาณของจูได
<laughs>
แค่ติดมันไม่ใช่ฉับพลันแค่นั้นเอง
แต่ว่า
มันเป็น slow
แล้วพอเรา enlight เสร็จปุ๊บเนี่ย
ใบที่โชว์อะคอเหลือศูนย์โชว์ She Who Wonder อ้าว heal 10แล้ว She Who Wonder ค่าได้ศูนย์ นั่นแปลว่าคุณไล่ She Who Wonder ด้วย spell mana สามได้
เฮ้ยผมว่าได้ใส่นะชิวฮวนเดอร์มีงานทำแล้วครับทุกคนครับชิวฮวนเดอร์ในที่สุดก็มีงานทำแล้วโว้ยเย้
มีงานทำ เพราะว่าพวก troll ประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะมันรอดจาก She Who Wonder
เออรอดหมดอะ
อืม ไม่จ๊อบกูคิดอย่างนี้กูตอนแรกกูคิดเล่นๆว่า
อะไรพี่
กูจะไอใบเนี้ย ใส่ไอพิล่า
เดี๋ยว
และกูจะไล่ไอพิล่า
อ่ะ
ด้วยมันลบหนึ่ง
และได้ mana คืน
พี่แต่พี่จะไม่ได้ฮิวไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้ได้ศูนย์
<laughs> ได้ฮิวศูนย์กับการให้ไอซ์พิล่ากลายเป็นคอสศูนย์
ละครที่ลดเป็นศูนย์เนี่ยมันอยู่ถาวรไงถ้าเรามองในอีกแง่หนึ่งอ่ะแง่ว่า turn ไม่ใช่ turn เนี้ย turn ต่อไปเรามี mana เล่นเต็มๆใช่ไหมเราเล่นการ์ดเต็มที่เลยแล้วลง Ice Pillar มา refill แล้วเล่นการ์ดต่อ
แต่ถ้าพี่ได้เปรียบถึงขนาดนั้นขนาดที่ว่าใช้ฮิวศูนย์7 mana พี่จะ ทำแบบนั้นทำไม ทำไมไม่จบเกมไปเลย คือจบเกมไปก็ได้ถ้าจะได้เปรียบขนาดนั้นแล้วอ่ะ
ก็ถูก
<laughs> ไม่แต่มันเรามองแง่อย่างนี้ดูมันทำให้เราสามารถลงDeadway กับแกงแพงใน turn เดียวกันหรือว่าทัสเลเดอร์กับซาจูนี่ใน turn เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยได้อะ
ไม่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 มันคือ Dead Way กับแทงอะแทงอะ
ได้มันคนละ Legion
ไม่ได้พี่3
มีเ
มึงจะเล่นไฮ Legion เหรอ
Legion ฮัลโหล อ่ะเราจะมี Deadway Red Rod OTK แบบ 100% win rate นะครับ
100%
ต้องจัดสาม Legion
เออจริงจริงจริงมันได้จริงก็คือเราลง Dreadway ไปเสร็จปุ๊บเราลง Ice Pillar ได้8 mana คืนแล้วก็ลง Red Rod mana หมดพอดีตูมชนะ What the fuck
ไอ้ลียังไง
Unyielding จะกลับมาพร้อมกับการเลนและ Judgment จะกลับมาอีกเหรอ ไม่น่า คือถ้าสมมุติว่าเราจะเล่น Trundle เนี่ย บางทีการใส่การเลน
เป็นสิ่งที่ดี
ผมเห็นด้วยกับการใส่การเลนมาเล่นกับ Trundle ครับ แต่ผมไม่เห็นด้วยกับการ yielding
ใช่
Unyielding ยังไงมันก็ไม่อะ
มีอะไรที่มันจะตายในสอง turn เหรอ
Ice Pillar ไงพี่ Unyielding ใส่
เพราะว่าถ้า Trundle
Ice Pillar โคตรโหด
ถ้าโอ้โหการ yielding ใส่ Ice Pillar มึงเลือก Trundle ดีกว่าไหม
<laughs> ถ้าจะได้เปรียบขนาด Unyielding ใส่ Ice Pillar ทำไมไม่ชนะไปเลย <laughs> อย่างชอบ โอเค มาอันต่อมาครับโซลกาเหรอ เป็นทากอนเป็นทากอนใบแรกชื่อว่า
มันโคตรทีโซลกาดูดิ
Blood Backen Protector
มัน take damage
Heal Nexus 3 แล้วก็ deal damage ใส่ตัวมันเอง เท่ากับที่มันฮิวให้
ตามปริมาณที่ฮิว
คือมันไม่ได้ใช้คำว่าลด3ด้วยนะครับ
ณปัจจุบันเราก็ยังไม่เห็นว่าอะไรจะเพิ่มปริมาณที่มันฮิวได้หรือเปล่า
ใช่ คิดอยู่
ก็
เฮ้ย โซลกะแน่เลย เพิ่มปริมาณการฮิว ปะ
ใช่
โซลกะน่าจะเพิ่มปริมาณการฮิว
make sense
ลงมาปุ๊บแล้ว
แล้วอินนี่ก็จะตายใน turn เดียว
<laughs> เพิ่มผลการฮิวทุกอย่างเป็น2เท่าอะไรอย่างเงี้ย
ใส่ทับช่วยได้ครับใช่ใส่ทับช่วยได้
ใบถัดมาบอกว่าเมื่อเล่นจะฮิวเพื่อนเฮ้ยฮิวเพื่อนและ Nexus 3
เพื่อนและ Nexus
เป็นทากอนนะครับ2ใบนี้เป็นทากอนนะ ที่เหลือเป็นเฟลชอตหมดเลย นี่คือการเซตใหม่ที่ออกมา ซึ่งถ้าถามว่า Trundle น่าใช้ไหม Trundle แม่งโคตรน่าใช้เลยจริง
ที่วันก่อนผมพูดว่าพวก Troll เนี่ยน่าเอาไปเล่นกับวอลมาเธอร์ตอนนี้ผมเปลี่ยนแล้วครับไม่ต้องวอลมัมก็ได้พวก Troll มันอยู่เป็น deck กันเองก็ได้ จริงๆนะเนี่ยจัดกันเองได้หมดเลยโทร
คือ วันที่15กับวันที่16แม่งเหมือนออกเด็กมาเด็กหนึ่ง
เออ
ด้วยความที่พวก Troll อ่ะมันชอบตีอยากตีใช่ไหมผมเห็นว่ายังไงก็ใส่ Relentless 3แล้วก็ single combat 3แน่ๆ
เดี๋ยว เล็กเลสฮะพี่จะตีหน้าแล้วเห รอ
Relentless Pursuit
พี่จะตีหน้าแล้วเหรอ พี่ถึงใบนี้ ใบแรกเลยเหรอ
Relentless Pursuit
ก็คือใส่
มันอยากแลกอยาก trade อยากต่อย
ก็ใส่กาเลนใส่คู่กับ Trundle
ถ้าเป็นกูว่าจะเน้นพวก Trundle พวก Troll เป็นหลักว่ะแล้วก็ใส่การ์ดเดมาเซียมา support
คือในใจกูตอนนี้นะคือ ไม่เดมาเซียก็ล็อกซัส
น็อกซัด
เหตุผล
ไม่แต่ผม
ถูก
เดียว
ว่าเดเมเซียดีกว่าในด้วยความช้าของมันอะ
ต้องครับ
ใส่คู่กับชาแมนจริงๆไม่ค่อยคุ้มอะครับริมทักซ์เป็นตัวที่ไม่ได้น่าใส่ขนาดนั้นในกรณีที่เราเล่น
วันต่อย
deck mid range เพราะว่า5 mana ที่เราเสียไปมันดูไม่คุ้มเท่าไหร่ deck mid range mana ที่เสียไปก็ควรที่จะคุ้มกับสิ่งที่มันได้อย่างเงี้ยผมก็เลยบอกว่าปกติแล้วถ้า unit มัน stat value ก็คือน่าใส่ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในเดเมเซีย คือเราจ่าย3 mana ไปให้กับมันแล้วเราได้ตัวที่แบบ ตัวที่ตัวใหญ่แล้วดูดีกลับมาอย่างเงี้ยหมีอย่างเงี้ยหรือไม่ก็จ่าย4ได้ 3-1 แต่ว่าไอ้ 3-1 เนี้ยกระเทาะออกมาเป็นหมีอีกทีหนึ่งก็คือเป็น4 mana ที่คุ้มโคตรโคตรเลยนะถ้าจะเล่น Trundle จริงๆผมว่ายังไงก็ต้องเล่นกับบีโฮทีเนี้ยปัญหาก็คือการ์ดเติมมือพี่มันไม่มีการ์ดเติมมือตอนเนี้ย
ถ้าเราจะไปเส้นทางนั้นแล้วเราไม่ได้มีไอ้นั่นเนาะไอ้ไทฟอเรนแอสเซอร์
ไอ้ตัวจั่ว ใช่
เติมมือชั้นยอด
ก็จั่วได้แต่ถ้ายกตัวอย่างแบบว่าถ้าสายน็อกซัส Trundle ไม่ใช่สายที่ดีที่สุดมัน ก็ต้องมีสายอื่น ซึ่งสายอื่นเราจะหาการจั่วให้มันยังไง Progress Day Progress Day ถ้าอย่างนั้นก็เล่นกับ Piltover แต่ถ้าเล่นเป็น Piltover ไม่น่าคุ้ม คือ Piltover เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นสายยิงนะครับ ซึ่งสายยิงมันไม่ได้ช่วย support สายกล้ามเนื้อของ Trundle ถ้าจะ support กล้ามเนื้อ Trundle ต้อง Demacia หรือไม่ก็ Noxus ตัวจั่ว Freljord ใช่มีจั่วตัวจั่ว
จุด
Freljord แล้วก็ลุงจั่ว Attack 5 ขึ้นไป แต่มันจะจั่วไม่โดน Trundle พี่คิดว่า Trundle เป็นยังไงน่าใช้ครับ
น็อกซัดแบบไหนไม่รู้นะ
น่าใช้ ลงง่าย level up ง่าย ผมรู้สึกว่าผมเซอร์ไพรส์ที่ผมได้เจอ Ice Pillar คือแบบ เฮ้ย เอางี้เลยเหรอ เอา Ice Pillar เป็นเสา คือแบบเป็นแท่งอย่างนี้เลยเหรอ